มอก่อนโคมได้ไ,ดไ,ไหมได้มันเขาล้ำจีนั่นเลยเนี่ยเอาเริ่มมันกระโดดออกได้หมดเลยอ่ะลูกเขาล้ำปูยังไงวะเขาบอกว่าต้องจับปูจ้าก่อนอืมต้องจับปูให้ไอคอน<ะ>แล้วมันจะเราจะต้มกินยังไงอะ่ะนี่มันปูอะไรเนี่ย ปูไข่อะมาว่าอันี้ปูนิบนีปูนิบหน้องระวังนะลูกมันหนีไปนะมันเดินได้เนี่ยเห็นไหมมันมีเท้าแหรอมันมีเท้ามันมีเท้าสอบตัวครับนี่มันมันตายขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยแล้วทำไมขอมัาปูกันแบบนี้เนี่ยปราปอกก่าเราชอบน่ปูมาค่ะกลัวกลัวกลัวมันออกอีกแล้วมันออกอีกแล้วอนาน โอ้โหหมันจะปูใส่กระด้งจริงๆเลยบางมันออกมาแล้วสองตัวนี้เราจับไม่ได้